วัสดีปีจอค่ะ ต่อปีจอเลยนะคะ ก็ ปีจอ อืม ไม่รู้ยุ่งหายยุ่งยัง ฮะ ยุ่งใจยุ่งกายยุ่งกระเป๋า นะคะ อืมกระเป๋าเบาเลยค่ะ ค่ะ ส่วนท่านที่ มีเคราะห์ อุบัติเหตุ ทางใจทางกายทางกระเป๋าโหหนักเลยค่ะ ก็ขอให้ดีนะ เก็บเงินไว้ค่ะ นะรีบทำเงินเก็บนะคะเก็บเงินไว้นะคะ เดือนนี้ดีแล้วท่านที่ทะเลาะกับแฟนก็จะดีกันแล้วนะ ท่านที่ไม่เข้าใจกับแฟนก็จะดีกันแล้วค่ะ ขอให้ ทุกครอบครัว ที่กระทบใจกัน ที่ผ่านมาเนี่ย ขอให้ดีกันนะ ไม่มีทิฏฐิต่อกันสักอย่างเนาะบูชาความรัก นะคะ ถ้ารักกันต้องให้อภัยกันได้หมดทุกอย่างนะคะ ถึงจะเรียกว่าความรักเนาะ ค่ะ เดือนนี้ใส่สีเฮงของตัวเองเลยค่ะ นะไม่มีอะไรต้องบอก นอนหันหัวทิศทิศเหนือตรงๆได้แล้วก็ทิศตะวันออกเฉียงเหนือที่อยู่ติดติดกับทิศเหนือได้นะเดือนนี้มีดีอยู่สองทิศค่ะ นะคะ ปีจอ อืม โอเคอะ ไม่รู้จะพูดอะไร ลูกชายก็ปีจอค่ะ ก็ไปรับราชการที่ นราธิวาส แต่ว่าเขาดวงดีนะเขาสวดมนต์เก่ง ลูกชายเขาเป็นคนดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณพระคงคุ้มครองเขาอะค่ะ คิดถึง รู้สึกคิดถึงลูกบ่อยมากเลยเป็นห่วงลูกบอกว่าอยู่สบายแต่ก็อดห่วงค่ะ ก็เดือนนี้ลูกก็ดีค่ะลูกก็ดีทุกเครือข่ายด้านความสัมพันธ์ค่ะปีจอทุกพศเกิดดีทุกเครือข่ายด้านความสัมพันธ์นะคะ เอ่อเสื้อผ้าก็ใส่สีเฮงตลอดชาตินี้ได้เลยค่ะ นะนอนก็เอียงไปเอียงมาแล้วกันแต่ว่าเดือนนี้นอนทางแกนทิศเหนือไว้ ถ้าท่านที่เป็นชาวทิศตะวันตกก็นอน ตะวันออกเฉียงเหนืออยู่ติดติดกับทิศเหนือนะ พูดอีกครั้งนะ เพราะว่า ดูดวงแบบฮวงจุ้ยเนี่ยศาสตร์ฮวงจุ้ยเนี่ย มันจะเข้าใจยากค่ะ เอาสีกับเอาเสื้อผ้ามาเสริมดวง ได้ เอาสียามดวงตกก็เอาสีกับเสื้อผ้ามาบั่นทอน ให้ดวงไม่แย่มากได้ค่ะ ขอให้โชคดีแล้วกันนะคะ เดือนนี้ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากนะคะ ขอให้โชคดีมากๆค่ะ ปังๆค่ะ รักปีจอค่ะ สวัสดีค่ะ